Hi there, everyone. <laughs> Welcome to my course. Welcome to my course, everybody. I'm happy to have all of you. Now, this course IPA นะคะ IPA ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก International Phonetic Alphabet บางคนอาจจะเคยลงคอร์ส11เคล็ดลับปรับสำเนียงมาแล้ว มันดีมากถ้าได้เสริมด้วย IPA นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ลงนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าสนใจก็ทักแอดมินได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณมาเรียนเฉพาะ IPA อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับคุณเช่นกันนะคะ เพราะว่า IPA จะทำให้คุณรู้ว่าเสียงแต่ละเสียงในภาษาอังกฤษเนี่ยมีอะไรบ้างและความละเอียดของการใช้สระหรือว่าอักษรต่างๆนะคะในการใช้ IPA แล้วเราก็ไปเปิดดูนะคะว่า อ๋อที่แท้มันเป็นสระสองเสียงนี่นะแน่แบบนี้ใช่ไหมเราก็เอาไปปรับใช้กับ pronunciation ของเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นกีก็จะเล่าก่อนนะคะว่ากีนั้นมีความสัมพันธ์ผูกพันกับ IPA อย่างไรนะคะ So in my introduction right now, I'm going to tell you about me and IPA in my life. Okay, so when I was young, I was not realizing that I was actually studying IPA นะคะตอนเด็กๆเนี่ยกีไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเรียน IPA อยู่โอ้แต่จำได้นะจำได้แบบเป็นภาพติดตาเลยนะคะว่ามันจะมีตัวที่แบบว่าแปลกๆจังเลยแล้วครูฝรั่งก็มาสอนสอนทีละสองสามตัวนะคะตอนนั้นประถมแล้วก็มัธยมต้นนะคะแล้วก็แบบเออแล้วเขาก็พาออกเสียงคำนี้คำนี้คำนี้เราก็เออโอเค bench catch อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ cash wash อะไรแบบนี้ก็ออกเสียงไปตามนั้นนะแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแต่จำอักษรพวกนี้ได้นะคะว่าเออมันอยู่ในชีวิตเราตั้งนานแล้วนี่นาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วปรากฏว่ากีก็ไปเรียนเพิ่มเติมที่ออสเตรเลียตอนอายุ 13 อีกทีหนึ่งแล้วหลายคนอาจจะเคยเห็นถ้าติดตามกีในช่องของกีเนาะก็จะเห็นแผ่นนี้นะคะที่เป็น <laughs> แผ่นที่ดึกดำบรรพ์มากนะคะ <laughs> ก็คือว่าเป็น IPA สมัยที่กีเรียนตอนอายุ 13 ที่ออสเตรเลียนะคะจนโรงเรียนนี้เขาไม่รู้จะยังอยู่ไหมนะคะหาไม่เจอแล้วตอนนี้นะคะที่ฟีนิกซ์ที่เพิร์ธออสเตรเลียนะคะแล้วปี 2000 พนาปี 2000 นะคะก็ได้ดู IPA ทั้งหมดนี้นะคะจากตอนนั้นแล้วก็แน่นอนได้ออกเสียง pronunciation ต่างๆนะคะแต่ความจำเด็กๆเนี่ยแน่นอนมันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอเรามาดูแฟ้มประวัติที่เราไปเรียนที่ออสเตรเลีย เอ้า เราเรียนแบบโอ้โห ทุกตัวแล้วเหรอนี่ แล้วเขียนด้วยนะ diphthongs นะคะ diphthong เนี่ยรู้ไหมคำนี้เนี่ยกีจำได้เมื่อไหร่รู้ไหมมหาลัยตอนเอกอิงนะคะ แปลว่าสระสองเสียงเฮียนตั้งแต่อายุ 13 <laughs> มาดูตัวเองเขียนแล้ว เอ้า งงจริงๆเลย ก็กลายเป็นว่า โอ้ ที่แท้ที่เราออกเสียงหรือ pronunciation เรากลายมาเป็นตัวเราตอนนี้เนี่ย มันมี IPA ที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็พอเรียนมหาลัยเนาะ so after that I entered university and I was going deep into IPA or phonetics นั่นเองนะคะ ก็มันจะเป็นวิชาเรียนวิชาหนึ่งเลยที่พูดถึง phonetics เนาะ แล้วก็ IPA หรือว่าอักษรเหล่านี้ มันก็จะละเอียดขึ้นในช่วงมหาลัยนะคะ แล้วก็กีก็ชอบมากเลยวิชานี้นะคะ การออกเสียงใช้อวัยวะใด ๆ ในการเปล่งเสียงนั้นออกมาว่างั้นเถอะ มันจะมีความเชื่อมโยงกันนะทุกคน เสียงที่เราออกเนี่ยกับอักษร อักษรตัวนี้คือเสียงแบบไหน แล้วทำอวัยวะแบบไหน ซึ่ง lesson ต่างๆ ที่จะตามมานี้เนาะ ก็จะพูดถึงทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเหตุผลในรายละเอียดดีกว่าว่าทำไมเราจะต้องเรียน IPA นะคะ number one ก็คือภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาที่ออกเสียงตามการเขียนหรือว่าการสะกดนั่นเอง เช่นถ้ากียกตัวอย่างตัวนี้เนาะ O U G H โอ้โห มีหลายคำเลยค่ะที่สะกดนะคะด้วย O U G H ถ้าเป็นคำแรก tough อ้าว แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นตัว D อ้าว duff ไม่ใช่ duff ค่ะ ออกเสียงว่า dough เหมือนกับ donut นะคะ แปลว่าแป้งใช่ไหมคะ แล้วถ้าเปลี่ยนเป็น th ล่ะ ก็จะเป็น though นะคะ แล้วถ้าเติม t เข้าไปด้านหลังล่ะ เป็น thought เอ้า ออกเสียงเปลี่ยนสระไปเลยนะคะ แล้วถ้าเป็น thr o u g h ล่ะ ก็เป็น through แล้วถ้าเป็น tho ล่ะ thorough <laughs> ต่างกันไปเลยใช่ไหมคะ thorough เฮ้ย R O U G H แสดงว่า R O U G H ออกเสียงว่า r ไม่ใช่ค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า rough ตันลิโตนเนาะ <laughs> อ่านภาษาอังกฤษบ่ได้เลยแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้ว่า IPA จะเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ เหตุผลที่ 2 นะคะ ก็คือคุณจะออกเสียงเป๊ะขึ้นนะคะ เช่นถ้าเมื่อก่อนคุณไม่เคยรู้ว่า IPA เป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ถ้าคุณรู้นะคะ คุณก็จะเห็นว่ามันมีบางตัวที่เป็นสระสองเสียง เชื่อมหากัน การออกเสียงคุณจะละเอียดมากขึ้น แล้วก็จะเหมือนกับเจ้าของภาษามากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเอาไปต่อยอดเองได้นะคะ ถ้าเราเรียนแล้วว่าอักษรทั้งหมดเนี้ยออกเสียงยังไง เรารู้วิธีการออกเสียงทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วเราฝึกจนเราสามารถจะออกเสียงได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปดู dictionary อังกฤษอังกฤษนะคะ เราก็จะสามารถอ่านจากอักษร IPA แล้วเปล่งเสียงออกมาจากตัวเราเองได้เลย กีใช้วิธีนี้ประจำเลยนะ คือมันเป็นเพราะว่าเราผ่านมาเยอะแล้วเรารู้ว่า IPA แต่ละตัวเนี่ยมันออกยังไงนะคะ แล้วก็มีการอธิบายแบบ ง่ายๆให้คนไทยเข้าใจเนี่ยยังไงบ้างนะคะกีก็เลยเอามาแชร์เนาะว่าคุณไปต่อยอดเองได้ คุณเรียนแค่คอร์สสั้นๆกับกีเนี่ยเนาะแล้วคุณก็ไปต่อยอดไปทำให้เป็นความสามารถของคุณเอง แล้วคุณก็สามารถที่จะเปิด dictionary อิงอิงแล้วก็อ่าน IPA เปล่งเสียงจากตัวคุณเองได้เลยค่ะ เหตุผลที่ 3 นะคะที่เราน่าจะเรียน IPA หรือว่าจะเป็นประโยชน์นั่นเอง ก็คือเราจะเข้าใจการใช้ชวามากขึ้น ชวาคืออะไร ถ้าใครผ่าน 11 เคล็ดลับปรับสำเนียงมาแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าเสียงชวาเป็นเสียงที่ฮิตมากในภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือนตัว e กลับหัวแบบนี้นะคะ เสียงเออเออนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ในหลายๆที่หลายๆคำที่เราไม่รู้ตัว เช่นคำว่า police พนาบอดไส้เด้อ <laughs> ตัวนี้ออกเสียงว่า police police เสียงชวาอยู่ตรงไหนเหรอคะครูกี ดูอีกับหัว เออ เออ เพเพใช่ค่ะ police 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 อันนี้ทำให้เรารู้ อ๋อ ตรงนี้เป็นชวา นั่นก็คือ e กับหัว แล้วเราก็จะสามารถออกเสียงให้เหมือนเจ้าของภาษามากขึ้น เพราะว่ามีตัวชวาซ่อนอยู่หลายที่มาก ๆ ขอตัวอย่างอีกตัวหนึ่งคือคำว่า pronunciation pronunciation เห็นตัวชวาตรงไหนบ้างคะ อือหือข้างหน้ากับข้างหลัง ใช่ไหมคะ pr ออกเสียงเออนะคะ ตัวควบกล้ำก็ออกเสียงเออได้ pr pr pronunciation ตัวข้างหลังเป็นสระเออปิดท้ายด้วยนอนหนู tion นะคะ pronunciation pronunciation เห็นไหมคะ การใช้เสียงชวาคุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น แล้วมันจะปรับสำเนียงให้คุณแบบเป๊ะเวอร์เลยจ้า